สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะ พาทุกคนนะครับมารู้จักกับไอ้เจ้าถังน้ำมันตัวนี้กันนะครับ ถังน้ำมันตัวนี้ผมใช้ไป ขี่ไปที่แม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็กลับมา เป็นถังน้ำมันที่ผมว่ามันทนนะครับทนมาก ทนแล้วก็ใช้ได้ดีเก็บง่ายนะครับเป็นที่เก็บที่แบบโอเคเลยล่ะนะครับผมเอามาให้ดูหนึ่ง นี่นะครับ เห็นไหมตอนนี้ผมมันไม่มีนะเปิดปิดผมเขียนใส่เองครับนี่ครับในตัวนี้ สติกเกอร์ติด ก็เป็นนี่ครับถังน้ำมันแบบ จับๆนะครับ สบายสบายมือนะครับ ถามว่าทนขนาดไหนนะครับ ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับตรงรอยตรงนี้ครับแฟนผมไปแหกโค้งมาเป็นรอยเห็นไหมครับ ยังไม่แตกเลยโคตรทนเลยครับแผลลึกเลยเนี่ย นี่ครับเป็นแผลลึกๆหน่อย ก็เป็นรอยนะครับตามการใช้งานเพราะมันก็ ล้มมานะครับ ก็ดีครับ ทีนี้ เราจะรู้ได้ไงว่ามันกี่ลิตรนะครับผมจะบอกว่ามันทั้งหมด มันบอกว่า3ลิตรนะครับที่ผมซื้อมาแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันใส่ได้เนี่ยเกือบ 3.5 3.7 เลยนะไอ้ตัวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวลองแกะกันดูครับ นี่นะครับมี2อันนะแกะ หมุนออกนะครับ หมุนในตัวนี้มันชอบหลุดนะครับไอตัวหัวเนี่ย นี่นะครับ นี่ตัวนี้ครับ หัวตัวนี้ เราก็ดึงออกนะครับดึงก็จะมีแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็ร่องรอยการใช้งานนะครับ เวลาเก็บครับ เวลาเก็บก็ ยัดใส่แบบนี้ แล้วก็ ใส่แบบนี้เลย นี่ก็หมุนเก็บครับ หมุนให้มันตรงล็อกครับล็อกมันก็พอ นะครับ เนี่ย เสร็จละนะครับ แล้วก็ เห็นไหมครับเสียบอย่างนี้เลย เอาเข้าไปแบบนี้นะครับ มันก็จะได้แบบนี้ มันก็เป็นแบบนี้เลย นี่นะครับ ทีนี้ผมก็จะใส่ นะครับแบบนี้ หมุนนะครับ หมุนใส่ ให้มันแน่นที่สุดนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้แบบนี้ ก็เทลงเลยในถังนะครับ นี่ครับ ในถังก็เทเลย จบเลยนะครับ ไอ้ลืมบอกไปนะครับ ไอ้ตัวลมตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ข้างหลังเนี่ยนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็คือตัวอากาศนะครับ ถ้าเราปิดอากาศแน่นนะครับ เวลาเราเทน้ำออกมา เทน้ำมันเนี่ย น้ำมันจะออก ไม่ค่อยออกนะครับ แต่ถ้าอยากให้น้ำมันไหลเร็วนะครับ เราก็เปิดอากาศให้ตัวนี้นะครับ สักนิดนึงนะครับ น้ำมันก็จะไหล เดี๋ยวเวลาเราเติมเรารู้เองครับ ตอนที่เราซื้อมาแล้วนะ ใครที่ซื้อมาแล้วนะครับ เวลาเติมเนี่ยจะรู้นะครับ เปิดปุ๊บน้ำมันไหลปรึ๊ดนะครับ เวลาปิดก็น้ำมันไหลแค่เหมือนเยี่ยวหมาครับ นี่นะครับ ใครที่สั่งมาแล้วนะครับ มันจะได้ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวล็อกของมันนะครับ มันก็จะ ผมออกมาให้ดูนะครับ มันก็เป็นเหล็กธรรมดาเนี่ยครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ เขาจะให้เรามาแบบนี้นะครับ พอเราติดเนี่ย ไอตัวเหล็กเนี่ยข้างหลังเนี่ย ไอแหลกข้างหลังเนี่ยครับ เนี่ย ไอตัวแหลกข้างหลังเราเนี่ย เราเลือกได้นะครับ ว่าเราจะใส่ตรงไหนได้หมดเลยนะครับ ได้ที่เราต้องการเลย แต่ผมใส่ด้านขวานะครับ บางคนบอกว่าใส่แล้วพี่มันจะไม่ท่อ มันจะไม่ร้อนไม่อะไรหรอ มัน สูงกว่า ไอเนี่ยประมาณศอกหนึ่งนะครับ ความร้อนน่าจะไม่ถึงหรอก ขี่มาก็ไม่มีปัญหา 2-3 พันโล ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าจะใส่ด้านขวาก็ได้ ใส่ด้านซ้ายก็ได้นะครับ แต่ใส่ด้านขวาน่าจะดูดีกว่านะครับ ทีนี้ พอมันให้มาปุ๊บเนี่ย ไอเหล็กตัวงอเนี่ยนะครับ ไอตัวงอเนี่ย ตัวเนี้ย มันจะยาวเกินไปนะครับ เราเลยจะต้องหาเหล็กนะครับ มาคั่นกลางนะ ตัวนี้ผมไม่ได้เชื่อมนะครับไอตัวเนี้ย นี่ก็เป็นเหล็กสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับ ก็ติดแบบนี้เลยนะครับ ก็มาทาบกันไว้นะครับ เอามาทาบไว้ แล้วก็หมุนใส่ครับ เนี่ยทาบไว้มันก็จะมีตัว บน มีตัวล่างครับ เนี่ยไอตัวล่าง นี่นะครับ มี ไอตัวล่าง มีตัวบน ก็ยื่นออกมาประมาณนิ้วหนึ่งอ่ะ นิ้วผมเนี่ยเห็นไหมนิ้วหนึ่งเนี่ย นี่วิธีติดตั้งนะครับ วิธีที่เราจะเอาใส่นะครับ แล้วก็ มันจะมีรูเห็นไหมครับ รูตัวนี้ กับรูตัวนี้จะเท่ากัน เราก็ติดเอาใส่เข้าไปเลยครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ถูกไหมทีนี้เราก็หมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยครับ นี่ครับ ปิดธรรมดา เนี่ยเสร็จละ ก็จะอยู่แค่นี้แหละ นี่เราก็ขี่ไปเลยครับ ขี่ เลือดตกยางออกขี่จนไม่มีตังเติมน้ำมันนะครับ ก็ไม่หลุด แต่จริงๆเนี่ยถ้าเรากลัวมันหลุดนะครับ เราซื้อกุญแจเนี่ย กุญแจ20 บาทก็ได้นะครับ ตามร้าน20 บาทนะครับ เอามาคล้องตรงนี้แล้วก็มาคล้องตรงนี้นะครับ ให้มันติดกันไว้ ประมาณนี้ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ สวยๆแบบนี้นะครับ ใครที่อยากไปติดตามนะครับ เอาไปทำตามเนี่ย ก็ไปทำได้นะครับ สั่งใน Lazada Shopee นะครับ ราคาบางเจ้า 400 บาท 450 บางเจ้า 500 550 นะครับ ค่าส่งไม่ได้บวกนะครับ มันก็เราก็ไปหาดู ถ้าหาไม่เจอก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ผมก็ไม่ได้อะไรกับเขาหรอก แต่อยากให้ทุกคนใช้นะครับ เพราะว่าเวลาเราไปวางใส่ตะกร้าหน้าเนี่ย ไอ้บางถังอะนะ เดี๋ยวผมจะเอาอีกถังนึงมาให้ดู นี่นะครับ ไอ้ตัวถังตัวเนี้ยที่เราซื้อที่โฮมโปรเนี่ยนะครับ ไอ้ถังเนี้ยนะครับ ใครที่ไปซื้อตามกลุ่มเนี่ย ก็อาจจะโดนราคาหน่อยนะครับ เพราะว่าบางเจ้าเขาก็ซื้อมาเขาก็เอากำไรนะครับ ถ้าเราไปซื้อโฮมโปรนะครับ บ้านเราอยู่ในเมือง หรือบ้านเราอยู่ในตัวอำเภอที่มีโฮมโปรนะครับ หรือพวกวัสดุก่อสร้างที่มัน ขายอ่ะ มันก็จะประมาณ300กว่าบาท ตอนผมไปซื้อนั้น360 380นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ผมใช้มาประมาณ2ปีครับ2ปีแล้วไอ้ตัวนี้ ถามว่าใช้ดีไหมก็ใช้ดีครับ ก็มีตัวล็อกอย่างนี้ เนี่ยตัวล็อก หมุน นะครับ ออกเหมือนกันเลยนะครับ นี่เหมือนกัน ใส่แบบนี้นะครับ เหมือนกัน ใส่เหมือนกันนะครับ แต่ถามว่าความสะดวกสบายนะครับ ความสะดวกสบาย ที่เวลาเราเก็บนะ เพราะเวลาผมไปเที่ยวเนี่ย ผมจะเก็บอย่างนี้นะครับ ผมจะไว้อย่างนี้เลย นะครับ ตามตะกร้าตรงนี้แหละครับ ผมก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเวลาเลี้ยวเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะติด เห็นไหม บางทีนะครับ บางคนนะครับ เลี้ยวไม่ดูนะครับ หัวแตกนะครับ แบบนี้ ต้องเอาถังน้ำมันเครื่องมา เอาน้ำมันไอ้ขวดน้ำมันเครื่องมาคั่นนะ หรืออะไรมาคั่นนะครับ หรือบางคนนะครับ เอาไว้หน้ารถอย่างนี้ นะ ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ แต่ผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ย เวลาเราใช้เนี่ยมันเปลืองพื้นที่นะครับ ไอ้ตัวนี้เราน่าจะไปใส่ของได้เยอะกว่า งั้นถังน้ำมันตัวที่แล้วนะครับ ตัวนี้ ถังน้ำมันตัวเนี้ย มันตอบโจทย์มากกว่านะครับสำหรับทัวริงนะ ใครที่อยากไปทัวร์นะครับ ผมแนะนำนะครับ ผมแค่แนะนำนะ ถ้าชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นเราบอกต่อกันไปนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ ทุกท่านนะครับ ทำเป็นทัวริงนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำแบบไหนสไตล์ยังไงนะครับ ผมยินดีให้คำแนะนำนะครับ ถ้าอันไหนดีผมก็จะ แนะนำให้นะครับ อันไหนที่มันใช้ไม่ดีไม่โอเคอย่างเงี้ยก็จะ บอกให้นะครับ ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็เจอกันวิดีโอหน้าครับผม วันนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ